สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ MickTH เช่นเคยนะอ่ะงั้นเราว่าไม่เราเสียงแค่อ่ะสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ MickTH เช่นเคยวันนี้อยู่กับผมนะครับ มิกนะฮะวันนี้ก็อยู่กับเพื่อนกับคิงเช่นเคยนะวันนี้เราอยู่กันในเกมเทอร์เรียเบดนะเอ้ยเทอร์เรียเฉยๆสวัสดีครับนั่นแหละครับอ่ะวันนี้เรามากับเขาอีกแล้ววันนี้เขาจะพาผมมาเล่นเอ้ยวันนี้เขาจะพาผมมาตีบอสนะ
สวัสดีครับ
นุฟฟิตนะ
ดูดู
ดู
ดู
ดู ดูฟิต
ดียู
DUI เสริมให้ <laughs> เสริมให้อ่ะเดี๋ยวถ้าเสียงเขาดังเกินไปก็ ไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่า ไม่จ่อปากเข้ายัดเข้าไปแบบอ้อเลยนะ
ชิต
หมด <laughs> ยาหมดโอเค
กูสาโดกยาอย่างเยอะเลยฮะ
โอเคฮะท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเราเอายาก่อนเราค่อยไปสู้มันนะ
เหลือปลาอีกเหลือหนอนอีก2ตัว
ผมไม่มี กล่องยา สักนิดอ่ะงั้นเดี๋ยวผม
ทำไมจู่ๆมันก็ตีถึงหลักร้อยเป็นอะไรวะ จู่ๆก็เพิ่ม damage ให้ตัวเองบ้านะ
โอเคฮะเดี๋ยวเราไปหาเขากัน
เดี๋ยวไปรออยู่ตรงแพลตฟอร์ม
โอเค save โอเคฮะ
คุณน่าจะสร้างที่ warp เอาไว้นะ
warp อันเครื่อง warp ไป warp มา โอเคฮะเดี๋ยวเราไปหาเขากัน นี่ฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปนะฮะถ้ายินเสียงผมก็ขอไปด้วยนะเพราะมันมืดแล้ว
พร้อมไหมพร้อมไหม
โอเคพร้อมละ
โยนอาหารปลา
โอเคเราเตรียมเลย
เอาเป็ดตกปลาไปไว้ตรงนี้ แล้วก็ตกปลา
แม่สลามแถวนี้โอเคมันมาแล้วฮะ เอออย่ารอดมา โอเคเราตีมันไปเรื่อยๆฮะท่านผู้ชม โอ้
หลบไม่ทันหลบไม่ทัน
ผมตีมันไม่ค่อยเข้ามาก มันเร็วมากอะ มันด่าผมแกว่งไม่ทันนะท่านผู้ชม คิดเอา แล้วตัวเหี้ยนี่ก็มาอีก โอ้ยโอ้ย
เกลียดพายุปลา
เราจะตีไว้เลยนะ ถึงดาบเราจะวิ่งไม่ถึงเราก็จะ
กูพยายามลากอยู่แต่มันตีกูดอกละร้อยทำไงได้วะ
ตีไปเลย ดอกละร้อยใช่ไหมเดี๋ยวเราเพิ่มเลือดกันฮะเรายืนเพิ่มเลือดให้เขาเดี๋ยวเราปล่อยหน้าที่นี้ให้เป็นคุณขิงจากการแล้วขิงก็รอมาหาผมอีกครั้งแล้ว นะฮะ โอเค
เออเออเอออย่านะหยุดหยุดอะ
เออ
เกลียดที่สุดเลยการเอาอาวุธระยะไกลมาตีไอ้แหก
ไม่ไหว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  โอ้โหต้องเล่นสเต็ปนี้อีกแล้ว
ทนไว้ทนไว้กำลังเกิดกำลังเกิด
โอเคกูจะพยายามทนให้ที่สุด นี่พอยามจะพุ่งมันก็เจอสเต็ปของดูได้หรือเปล่า
3
เอ้ยมาดีมาดี
7 6
ผมมาดีผมมาดี
5 3
จะตายอีกแล้วขิง
2
จะตายอีกแล้วมึงรีบมา
1มาละมาละ
กูให้เวลาแค่
มาละมาละ
1.5 วิ ด่วนเลย จะตายอยู่แล้ว
เออมามา
พายุสลามก็มาอีก
มันโหดสุดเฟสสุดท้ายโหดสุดเฟสสุดท้าย
เออจะตายแล้วจะตายแล้ว เหตุมาพอดีครับท่านผู้ชม โอ้เลือดเหลือ16บ้าเลือดมาก เอ้ยมึงเร็วเกินไปแล้ว
มาละมาละ
มึงเร็วเกินไปแล้ว เออกูตายละ
เฟสสองเลย
ตายละโอเคครับท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวเราจะ แบบเกิดในเวลาอีก20 วินะฮะ
เชี่ยชิบหายแล้วไงล่ะกูมันเฟสสามแล้ว โคตรไวไวโคตร
โอ้รู้สึกว่าเพื่อนเราจะไหวไหมฮะเรามาดูกันฮะ
มายัง
เอ้ยอีก7 วิ นะเรามารู้กันครับว่าคลิปนี้เราจะสำเร็จหรือไม่หรือว่าเราจะล้มเหลวนะฮะ ผมสัญญาเพื่อนไว้แล้วว่า
มันไล่ใคร มันเต้นอะไรอยู่ข้างบน
กูกำลังไปหา มันรวดเร็วแล้ว เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
เออมันติดบั๊กว่ะ
เอ้าเฮ้ยสบายดิ
ไอ้ปลาอวกาศ
เอ้าก็สบายดิ
เฮ้ยมันหายบั๊กละหายบั๊กเฮ้ยมันไม่หายบั๊กเฮ้ยสบายแล้วกู
เอ้า
กายไม่ใช่เรื่องเลย ไอ้ตอนเอ้ยลงมาเหอะลงมาเหอะได้โปรด
เดี๋ยวผมโอเคผมเห็น
ผี
<laughs> ผมเห็นไอ้สัตว์โคตรไว โอเคเดี๋ยวเราจะยืนเพิ่ม
มันลงมายังมันลงมายัง
ไม่ มันยัง FC ยังอยู่
แย่ว่ะ
คลิปนี้เราจะยาวต่อได้นะ
เอา เอ้ยเหลือเหยื่อปลาอีกอันเดียวแล้วนะเอาเหยื่อเด้งไปแล้วกู
โอเคครับโอเคมันมาหา
มันหลุดยัง
มันหลุดแล้วมันมาหาแล้วมัน
มัน หลุดจากบั๊กยัง
มาแล้วมันมาหาผมแล้วโอ้โหเฟส2แม่งเร็วมากครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมภาวนาให้เพื่อนผมมาไวๆนะฮะ
กำลังมา
วิธีสู้กับฉลามตัวนี้พวกเราต้องบินขึ้นบินลงนะ
กำลังไปกำลังไป
โอ้มันเร็วมากจนผม
กูตายเพิ่งหายบักเลย
กูอยากให้มันบั๊กแบบนี้ดีกว่า เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันเร็วมากมันเร็วมากครับท่านผู้ชม
ไหนวะอ๋ออยู่นี่ แล้วก็อุ้ย phase สี่ phase สี่
เร็วมาก
phase สี่หรือ phase สามวะ phase สามวะ
ไม่รู้ไม่รู้กูไม่รู้
โคตรเร็วเร็วโคตร
ตายผมตายแล้ว
เร็วโคตรโคตร
โอ้โห
ตายโอ้โห damage 150
ตอนนี้เรานั้นได้เจอวิกฤตนะฮะ
โคตรเก่งเก่งชิบหายเก่งเวอร์เก่งเวอร์วังมาก
โอเค โอเค สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับมิกกี้ที่เคยเปิดคลิปมาอาจจะแบบวุ่นๆวายๆนิดนึงเพราะว่า ผึ้งนะฮะผึ้งกวน
พึ่ง พึ่งเยอะ
นะวันนี้จะมาตีแพนเทอร่ากันนะ แล้วทำไมคุณคิงเขาไม่เปิดระบบไฟฮะ เปิดดีครับคุณคิงเปิดเอาไว้จูบนะครับเปิดหน่อยฮะ
ปุ่มไฟอยู่ไหนวะจำไม่ได้
ด้านล่างฮะด้านล่าง
เครื่อง warp เราก็
โอเค
เครื่อง warp เราก็เอาออกแล้ว
ไม่
จะกดไปทำไมวะ
เอ้ยมันมา
มันมีเครื่อง warp อยู่อันเดียวแล้วอะมัน warp ไม่ได้แล้วเว้ยเอา warp ได้อยู่อะรีบว่าเลย
โอเคฮะเดี๋ยวเราจะตีกับมันเลยนะ
ปืนนี้น่าจะใช้ดี อาจจะเป็นของที่ใช้ดีก็ได้ไป summon มาเลย
โอเคฮะมา
ถ้าพร้อมแล้วนะ
เดี๋ยววันนี้เราจะตีแพนเทอร่านะ โอ้ตีเดี๋ยวตี
ไปผิดทางวะ
เดี๋ยวเราเคลียร์ผึ้งก่อน
พื้นที่เยอะพื้นที่น้อยๆ
หนึ่ง สองสาม
นั่นไงกูยังขุดไม่เสร็จเลยสนใจกูก่อนซะด้วย
โอ้ FC พี่ขิงครับบอกว่า
สนใจตัว damage เดี๋ยววะไม่เอาน่ะเพื่อน เจาะเกาะแม่งเลย
โอเคตอนนี้เราผมจะใช้ศาสตราวุธทั้งหมดที่ผมมี สู้กับมันเลยนะ เหมือนรอบโอเคเดี๋ยวโอ้โหมันตีผมแรงมากรอบนี้ผมจะเคลียร์มันให้ได้ฮะท่านผู้ชมฮะอย่าลืมเอาเป็นกำลังใจช่วยนะในการกดไลค์
เฮ้ย Super Saiyan Mode Super Saiyan Mode
กด subscribe easy หรือเปล่าฮะ ผมมีแค่เห็ดนะเพราะว่าอันนี้ผมหมด มาเลยก็
ไหว Super Saiyan Mode เลยนะเว้ย
ไม่ไหว ทีม กำลังเสริมอยู่ไหน กำลังจะตาย กูกำลังจะตาย กูตายแล้วโอเคเราต้องฝากความหวังกับเพื่อนผมฮะ
สวย สักครู่
โอ้ โอ้มันไม่ตายกินขี้นะ จะตายแล้วข้ามให้ตาย โอ้โหฮะ
Easy
โอเคเดี๋ยวอันนี้คือคลิปแถมที่ผมสู้บอสป่าไม่ได้นะนี่คือคลิปแถม นะเข้าใจตรงกันนี่คือคลิปแถม นะ โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะเปิดได้อะไรนะเดี๋ยวเราลงไปหาคุณขิงก่อนเลย นะฮะท่านผู้ชม
มาเอาของ
ทิ้งมา ทิ้งมาทิ้งมา เดี๋ยวพึ่งมันมา ยิงมาดิ
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
โอเคฮะเดี๋ยวเราจะรอฮะ
ขอเวลาไป
พึ่งหายพึ่งติดทะเลสโคป คุณคิงเขากำลังจะตายฮะ ได้ยัง โอเคเราเก็บแล้วนะวันนี้จะมาสุ่มนะ1 2 3ผมได้ปืนมาท่านผู้ชมผมได้ปืนอะไรไม่รู้แล้วก็ได้กุญแจแล้วก็ได้หมวก อีกแล้วนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะ สำหรับวันนี้ไปละจ้า